ทำไมเวลาซื้อกล้องมาแล้ว เรายังถ่ายได้ไม่เท่ากับช่างภาพแบบมือฉมังหรือว่าคนที่เขาเก่งๆเนี่ยทำไมเราถ่ายได้ไม่เท่าเขาทำไมภาพที่เราถ่ายมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผม fatanStudio นะครับ ผมจะมาแชร์นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการถ่ายรูปที่ง่ายมากๆนะครับ กับกล้อง Canon แบบ DSLR แบบนี้นะครับ และก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะประยุกต์นะครับไปใช้กับกล้องตัวเล็กๆ ที่เป็น mirrorless และก็ค่ายอื่นๆ ได้อีกด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาสอนวันนี้นะครับก็คือการถ่ายภาพกับโหมด AV นะครับ คือคนเราเนี่ยเวลาเราซื้อกล้องมาบางทีเราฝันใช่ไหมว่าเราอยากจะถ่ายภาพให้สวย แต่พอซื้อมาปุ๊บเนี่ยมันกลับถ่ายได้ไม่สวยเท่าที่เราคิดไว้ตอนแรก บางทีเราก็ fail บางทีเราก็เลิกใช้กล้องไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เสียดายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนโหมด AV กันก่อนนะครับ โหมด AV คืออะไร มันก็คือโหมด Auto Focus นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นโหมด Auto Focus ที่เราสามารถปรับค่าต่างๆ ได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะให้กล้องทำงานเองทุกอย่างมันจะไม่สวยไง แบบเวลาเราปรับแบบ Full Auto คือเรากดถ่ายอย่างเดียวอ่ะมันจะไม่สวย เราต้องไปปรับค่าอะไรบางอย่างด้วย เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเทคนิคการปรับเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งค่าโหมด AV นะครับในกล้อง Canon DSLR นะครับ ให้เราปรับไปที่โหมด AV นะครับ เห็นไหมเนี่ย AV ตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกัน พอเป็น AV เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเงยขึ้นมานะครับ จากนั้นพอเงยขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ ถ้าเกิดไม่ขึ้นนะครับ ถ้ากล้อง Canon ไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ให้กดที่ Q ตัวนี้นะครับ เลขตัว Q ตัวนี้ เห็นไหมครับ พอมาที่เลขตัว Q ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่โหมด AV จะปรับให้เรานะครับ ก็คือค่า F นะครับ ค่า F ก็คือเห็นไหมครับ ค่า F ตรงนี้ 3.5 ตรงนี้นะครับ ที่มันขึ้นโชว์ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราใช้เลนส์ fix นะครับ ถ่าย 1 คนนะครับ ถ่าย 1 คน เราต้องการที่จะถ่ายเพื่อนเรา 1 คนเนี่ย ให้เราปรับค่า F ที่เรากด Q เข้าไปเมื่อกี้นะครับ ให้ปรับค่า F นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ เป็น 1.8 นะครับ ฟังดีๆนะครับ ถ่ายเพื่อน 1 คน ถ่ายคน 1 คนให้ปรับเป็น 1.8 มันจะทำให้หน้าชัดหลังละลายแบบเยอะมากนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ่าย 2 คนต้องปรับเป็นอย่าลืมกด Q หรือว่ากดเลือกให้ขึ้นแบบนี้ในกล้องของท่านนะครับ ถ้าเป็นถ่าย 2 คนเนี่ยก็ปรับเป็น f2 นะครับ ถ่าย 3 คนเมื่อไหร่ก็เป็น 3.2 นะครับ ถ่าย 4 คนก็ปรับเป็นเลข 4 นะครับ อันนี้คือเทคนิคการปรับตั้งค่าของผมนะ คือมันเป็นเทคนิคของแบบส่วนตัวนะ แต่ว่าผมคิดว่าเทคนิคนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ ถ่ายแล้วภาพออกมาโอเคด้วยนะครับ ทีนี้นอกจากค่า F ที่เราต้องปรับแล้วเนี่ยครับโหมด AV เนี่ยครับต้องปรับค่า ISO ด้วยนะครับ ISO ก็คือตัวนี้ที่ขึ้น 100 เนี่ยนะครับ ISO มันจะขึ้นเป็นปุ่มๆนะครับ กล้องแต่ละตัวจะมีปุ่มตำแหน่งปรับ ISO ไม่เหมือนกันนะครับ เวลาปรับก็คือให้เราหาคำว่า ISO นะครับ มีไหมมีไหมมีไหมก็พลิกขึ้นมา ถ้าไม่มีก็นี่ครับ เจอแล้ว เห็นไหม ISO กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราปรับตรงนี้นะครับ พอเรามาที่ ISO ปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราปรับนะครับ ปรับเป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมคิดว่าเท่าไหร่ก็ได้ตรงนี้เนี่ย ให้ปรับได้ไม่เกิน 800 เท่านั้น ถ้าเกิน 800 เมื่อไหร่นะครับ มันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยออกมามีจุดรบกวนภาพนะครับผม เห็นไหมครับ 800 แต่ถ้ากลางคืนเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถปรับได้อีกโดยไปที่ 1,600 นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าจะให้ดีที่สุดคือไม่เกิน 800 ให้ใช้ไฟข้างถนนหรือไฟอย่างอื่นมาช่วยแทนนะครับ ค่า ISO ก็คือค่าแสงนั่นเองนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ 800 นะครับ ทีนี้มันมีแค่ 2 ค่านี้เองครับที่เราต้องปรับเวลาเราใช้โหมด AV นะครับ ก็คือค่า F นะครับผมไปที่ 1.8 กดตัว Q นะครับ ค่า ISO หาปุ่มคำว่า ISO แล้วก็กด ISO จากนั้นให้ปรับนะครับผมให้ปรับให้ตัวเลขมันเลื่อน แค่นี้เองนะครับ นี่คือเทคนิคการตั้งค่าโหมด AV นะครับ ฉบับผมนะครับผมอาจจะไม่ใช่เป็นโหมดที่ถ่ายแล้วก็สวยที่สุดนะครับ แต่ผมการันตีเลยว่าโหมดนี้จะเป็นโหมดที่ใช้ง่ายและสวยในคราวเดียวกันได้ครับนะครับผมแค่เราปรับตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็สามารถที่จะทำให้ภาพเนี่ยออกมาในระดับที่แบบมืออาชีพเขาทำกันอะนะครับ ลองไปฝึกใช้กันดูแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรมาแชร์อีก เดี๋ยวผมจะแชร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์และก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ fatanStudio นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับ